ยินดีกับบุตรทั้งสองคนด้วยค่ะ งานนี้นะคะ แฟนคลับคงจะทราบกันดีค่ะว่าเป็นอีกคู่ที่น่ารักมากๆค่ะสำหรับครอบครัวนักกอล์ฟอาชีพมามากกว่า สี่ ปี ล่าสุดนี้นางเอกสาวคนดังได้ประกาศข่าวดีว่าเธอตั้งครรภ์ทายาทแล้ว แถมได้ลูกแฝดอีกด้วยค่ะ โดยดารานักแสดงได้เขียนจดหมายด้วยลายมือประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมบรรยายความรู้สึกที่ตื้นตัน มีความสุขมากๆที่จะได้เป็นแม่ลูกแฝดโดยเธอนั้นให้ชื่อว่าน้องความรักและน้องความสุข นั่นก็คือครอบครัวของซองยูรินั่นเองล่ะค่ะ ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ